เฮ้ยเอ๋กูว่าออมต้องชอบแน่เลยว่ะ
ชอบสิ
ไปเว้ย
ซื้อขนาดเนี้ย สุขสันต์วันเกิดจ้ะยายออน
สุขสันต์วันเกิดจ้ะที่รัก นี่ พี่ตั้งใจซื้อให้ออนเลยนะ ของขวัญเนี่ย
อะไรนะ ของขวัญวันเกิดให้ออนซาเล้งเนี่ยนะ
อ้าวทำไมออนไม่ชอบเหรอ ก็ออนเรียนจบเนี่ยออนบอกว่าอยากได้รถไม่ใช่เหรอ นี่ไงรถ
แกรีบขึ้นไปสิ เร็วๆเร็วๆขึ้นไปลองเร็ว
อีไม่เอาอะเก่าขนาดนี้ ถ้าฉันขึ้นไปแล้วมันพังขึ้นมาทำไง พี่ช้างทำไมมันเก่าแบบนี้ล่ะ
เออออนก็มันไม่ใหม่ไง
ฮะ
เออไอ้ฉางมันหมายถึงว่ามันซื้อมือสองมาแก ฉันว่าแกลองขึ้นไปนั่งดีกว่า เดี๋ยวฉันถ่ายรูปลงเฟซให้ไปเร็วๆๆๆ
อีจะบ้าเหรอ ใครเขาซื้อรถแบบนี้ให้กัน พี่ช้าง ไม่เอาไม่เอาอันนี้มันเก่าเกินไปออนจะเอามินิคูปี้
มินิคูเปอร์
อ๋อ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ พี่ไปซื้อมาให้ออนใหม่เลยนะ
เออออนตอนนี้พี่ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ เออนี่มีคูปองคูเปอร์เลยเอาไว้ก่อนนะ นี่มิซาเล้งไปก่อน นี่เท่จะตาย ดูนี่สิ แถมบิดได้ตั้ง 120 เชียว นี่นั่งสบายไม่เหมือนใคร ลมเย็นๆ แอร์ธรรมชาติไง
โอ้ยพี่ช้างจะบ้าเหรอ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
<laughs> ออนยังไม่ต้องพูดนะ ขึ้นรถก่อน พี่รับรองว่าเดี๋ยวออนชอบแน่นอนมา
ไม่ไปพี่ช้างไม่ไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ๊ะเอ๊ะ
ไปดีมาดีนะแก บ๊ายบาย
เดินไม่ดีเว้ย
ยายออน แกเป็นไรไหมแกไหวเปล่า
ใครจะเอารถคันนี้ก็เอาไปเลยนะ ฉันไม่เอา พี่ช้าง พี่ทำกับออนแบบนี้ได้ยังไงอะไหนพี่บอกว่าถ้าออนเรียนตัดผมจบอะพี่จะซื้อรถให้ออนไง
เออออน นี่ไง พี่ก็ซื้อให้แล้วไง
แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ
เฮ้ย ออน ก็ถ้าออนเรียนจบตามที่เราตกลงกันไว้เนี่ยพี่ก็ซื้อรถให้ แต่นี่ออนเอาค่าเรียนที่พี่ส่งให้ไปทำอย่างอื่น ออนจะอธิบายยังไงอธิบายมาเลย
นี่พี่รู้ความจริงแล้วเหรอ เอ๊ะ แกมันก็บอกพี่ช้างเหรอ
ฉันไม่ได้บอกฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะแก
พอเถอะออน เอ๋ไม่ได้บอกเลยพี่ทั้งนั้นแหละ น้องครับน้องครับเดี๋ยวก่อนครับ
คะ
คือน้องเรียนตัดผมที่นี่เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้องพอจะรู้จักออนไหมครับ คือว่า พี่มาเที่ยวหาออนครับพี่เป็นแฟนครับน้องช่วยเรียกให้หน่อยได้ไหม
ออนเหรอคะอ๋อพี่ออนที่ตาโตๆโหนกแก้มสูงๆที่สวยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับแฟนพี่เองครับนี่น้องก็คิดว่าแฟนพี่สวยเหรอ
ค่ะแต่พี่เขาลาออกไปแล้วนะคะ เห็นแล้วก็เห็นไปกับพี่กระเทยคนนั้นนะคะ
ฮะ อะไรลาออกไปแล้ว
พี่เขามาเรียนแค่ครั้งเดียวเองค่ะพี่หลังจากนั้นก็ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็อัพรูปลงเฟซทุกวันเลยค่ะ
อีออน
อ๋อ นี่พี่ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยเหรอคะ อันนี้พี่เป็นแฟนกับพี่ออนจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นแฟนกันจริงๆครับ อีออนเอ้ยกูอุตส่าห์ทำงานส่งเงินให้มึงเรียน นี่มึงไม่เรียนเหรอ กูกะว่าฉันกลับบ้านเปิดร้านตัดผมช่วยกันทำมาหากินโถ่
โอ้ย ตายละนี่ หนูพูดเรื่องที่ไม่ควรพูดหรือเปล่าคะ แต่ไม่เป็นไรนะพี่คิดซะว่าหนูไม่เคยพูดละกันค่ะพี่หนูขอตัวไปเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ออน
เย่ นี่กระเป๋าใหม่ของฉันสวยปะ
อุ้ยสวย ยอน อะไรของแกเนี่ย นี่หรือว่ามีคนนินทาแกหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกสงสัยช่วงนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ โอ้แก พี่ฉางอะโอนตังมาให้ฉันแล้วนะวันนี้แกอยากจะกินอะไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เดี๋ยวนะ นี่แกได้บอกอีพี่ฉางหรือยังอะว่าแกลาออกจากอีร้านเสริมสวยตัดผมนั่นแล้วอะ
ยัง บอกทำไมอ่ะบอกไปพี่ฉางก็ด่าฉันสิ
แล้วมันจะดีเหรอวะถ้าเกิดพี่ฉางมันรู้ทีหลังขึ้นมาเนี่ยบ้านไม่แตกเลยเหรอวะแล้วมันจริงจังกับแกมากเลยนะถึงได้ส่งแกเรียนอะมันอยากจะสร้างครอบครัวแกจริงๆนะเว้ยแล้วถ้าแกทำแบบนี้นี่มันไม่ใจร้ายเกินไปหน่อยเหรอ
นี่เย่แกเป็นเพื่อนฉันนะไม่ใช่แม่บ่นนั่นแหละมันต้องกงต้องกินมาแล้วอารมณ์เสียจริงๆเลย
เฮ้ยออนกูยังหิวข้าวอยู่เลี้ยงกูหน่อยสิเลี้ยงก่อนสิออน
<laughs>
ยังไงออน นี่ถ้าพี่ไม่ไปหาออน แล้วก็ไม่ได้ยินกับหูตัวเองว่าออนลาออกเนี่ย ออนจะไม่บอกความจริงพี่ใช่ไหม
คือออน
เออ ช้างแกไปว่ายายออนมาเลยนะ ที่จริงมันก็ จะหาจังหวะบอกแกอยู่แหละ แต่ไม่รู้จะบอกตอนไหนอะแต่มันจริงจังแกจริงนะ มัน ใช่ไหมยายออน
ใช่ คือฉันอยากจะแต่งงานกับพี่จริงๆนะ แล้วก็อยากจะสร้างครอบครัวกับพี่ด้วย
ออน ถ้าออนอยากสร้างครอบครัวกับพี่เนี่ย ออนก็ต้องไม่ทำแบบนี้สิ นี่ออนจะให้พี่เชื่อใจยังไง อีกอย่าง ออนหลอกพี่หลายคนแล้วนะ
แต่ว่า ออนไม่ชอบเรียนตัดผมนี่ ก็ หัวสมองมันไม่ไปด้านนี้อะให้ทำไง
โอเค งั้นเราแบบนี้ ออนเอาเงินที่พี่ส่งให้ออนอ่ะคืนให้พี่หมดเลย แล้วเราก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นเนี่ยที่เราอยากทำอ่ะ
เงินไม่มีอ่ะ ออนใช้หมดแล้ว
ฮะ อะไรนะ เงินตั้งหลายหมื่นออนใช้หมดเลยเหรอ ปะโถเอ้ยออนแล้วจะให้พี่ทำยังไงอ่ะ จะให้พี่เลี้ยงออนอย่างนี้เหรอ
เออเอางี้ไหม ฉันว่าฉันพอจะรู้นะ ว่ายายออนมันชอบทำงานอะไรอ่ะ
งานอะไรอ่ะ
งานอะไร
เชื่อฉัน ฉันรู้ดีว่ายายออนอะมันชอบหรือไม่ชอบอะไร นี่ละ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 งานที่เหมาะกับอีออนที่สุด
นักนอน รายได้ดี
อืม
กูแล้วหัวจะปวดเอ ออน เราเลิกกันเถอะ
พี่ช้าง พี่ช้าง
อีออน ก็เป็นอาชีพไม่ได้เหรอวะ นักนอนรายได้ก็ดีด้วย